นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดผู้เทศก็ตามอัธยาศัยนะครับก็จะมีเจ้าที่อำนวยความสะดวกคอยถือไม้อำนวยความสะดวกให้นะครับ20 บาท 40 บาท 50 บาท 100 บาท ก็ตามอัธยาศัยนะครับก็เข้าใจว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็ ทำ
ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
บุญตามอัธยาศัยนะครับ
ห้ามยิ้ม
บุญแบบไม่เดือดร้อนให้สบายอกสบายใจนะครับเดี๋ยวก็ฟังธรรมเพื่อชำระกิเลสนะเพื่อ ปรุงธรรมะให้กับทุกท่านได้รับสดับรับฟังกันในระหว่างที่ท่านได้รักษาอุโบสถศีล หนึ่งวันพระนะครับ พรรษาหนึ่งไตรมาสหรือว่า3 เดือนก็มีทั้งหมด12วันพระหรือบางปี อาจจะ13วันพระนะครับแล้วแต่ว่าอันไหนเดือนขาดไม่ขาดเดือนแต่สองผลหรือครับเพราะฉะนั้นก็ แต่ละปีก็อาจจะไม่เหมือนกันอาจจะ12วันพระหรืออาจจะ13วันพระนะครับ ขอเชิญนะครับคุณแม่ชีทิพย์นะครับจากวัดสายชมพูวิปัสสนานะครับเพิ่งจะเดินทางมาถึง พร้อมกับ คณะที่รักษาอุโบสถศีลการเผยแผ่นะครับหลังจากที่เรามาทำกิจกรรม เทศธรรมสัญจรเนี่ยเราก็ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ วรินทร์ ชิ้นสุวรรณนะครับก็จะอยู่ใน YouTube นะครับเข้าไปดูได้นะครับ กับพระครูจันทมาทานีแล้วก็ ฟังเทศจากพระครูกัญจนเมธาภรณ์นะครับ ขอกราบอาราธนา ท่านพระครูกัญจนะ กิตชัยครับ อ๋อจะถ่ายรูปก่อนใช่ไหม อ๋อ ที่ฟังเทศธรรมสัญจรก็มีการบันทึกภาพไว้นะครับสามารถ สืบค้นดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ ขอกราบอาราธนานะครับพระหลวงธรรมราชธีรธีโรเพิ่งเดินทางมาถึงครับขอกราบอาราธนาท่านพระครูครับ
ขอแสดงความเคารพท่านพระครูโสภณกาญจนพัฒน์ เจ้าคณะตำบลหนองโรง ขอความเจริญในธรรมแด่ อุบาสกอุบาสิกาและญาติโยม ที่ได้มาร่วมกันก่อนหน้านี้ มันแล้งนะ <laughs> มันแล้งตอนนี้ 2-3 วันที่ผ่านมา ฝนตกดีนะฝนตกดี ก็ทำให้ วันนี้ดูญาติโยมทุกคนแลหน้าแจ่มใสกว่าเดิม หน้าแจ่มใสกว่าเดิมเพราะว่า พืชผลทางการเกษตรข้าวปลาอาหารตอนนั้นเมื่อประมาณ1 เดือนที่ผ่านมานี้ เกือบจะเกี่ยวได้แล้ว เกือบจะเกี่ยวได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ฟื้นขึ้นมา ได้ทันเพราะว่า ฝนตกฝนได้ตกมาเยอะพอสมควรบางที่ก็เยอะบางที่ก็น้อยแต่ก็
ชอบมานั่งหลังอยู่เรื่อยเลยป้าเรา
สามารถที่จะบรรเทา
ทำไมไม่ชอบมาอยู่หลัง
ความเดือดร้อนในด้านของการเกษตรนะไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันหรือพืชผักต่างๆนานาที่
ชอบอยู่หลังเลย
ได้รับผลกระทบของภัยแล้ง เรื่องความแห้งแล้งนะเรื่องความแห้งแล้งก็ได้เขียวชอุ่มขึ้นมา เมื่อพืชผลทางการเกษตรที่โยม
สวยทุกคนเลยไม่ต้องกลัวหรอก
นั่งไม่เรียบร้อยเลยค่ะ
สวยทุกคน อ่ะมองมาสวยทุกคนมา ไม่สวยช่วยไม่ได้นะ ไม่สวยช่วยไม่ได้นะ
จ้าไม่สวยไม่ต้องเป็นไร
แต่ว่าเราก็
ว่าจะโทรมาบอกโกแล้วเลยเออ
มีหลาย
เออ
ได้เจอ
เป็นปัญญา ชนิดหนึ่ง เป็นการสร้างบารมีเรื่องปัญญาด้วยเรา ถวายทานก็เป็นทานบารมี รักษาศีลก็เป็นศีลบารมี ปฏิบัติธรรมเบี่ยงเบนธรรมะบารมีมีปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมีด้วย เรามีความภาคเพียรที่จะมารวมกันนี้ก็เป็นบารมีด้วยวิริยะบารมี ต้องใช้ความอด
ได้พนมมือด้วยนะครับเวลาประธานจุดเทียนธูปที่หน้าพระพุทธ ครับต้องขอขอบคุณคุณสมควรสำราญวงศ์นะครับรองนายก
ครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่สรังอินทีผู้ใหญ่บ้าน อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ให้เกียรติจุดเทียนต่อธรรมนะครับขอเชิญครับ ครับขอขอบคุณผู้ใหญ่สุเกียรติแสงเทียนเป็นอย่างสูงนะครับแล้วต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านขึ้นตั้งใจกราบพระบูชาพระและสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิรูปเทสวาโส จะปุเพ กตะปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิธิ จะเอตัมมัง คะนุตตปันติ ขอเจริญสุขสาธุชนท่านทั้งหลายณโอกาสบัดนี้ มาเทศนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อชี้ธรรมสว่างใจ เพื่อชี้ความเป็นไป แห่งมงคลธรรมท่านทั้งหลาย ที่พระพุทธองค์ ได้ทรงแสดงให้เป็นหลัก ความวิตกกังวลใดๆเลยนั้น เพราะถือว่าธนาคารคือสถานที่ปลอดภัยที่สุด เราจึงมีความรู้สึกเช่นนั้นได้ แต่ในสองตัวอย่าง แรกนั้น เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย จึงมีความวิตกกังวลไปต่างๆนานา นี้เป็นเพียงตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นว่า ถ้าเรามีสิ่งของที่มีค่า มีราคาแพงนั้น ย่อมเป็นอันตรายเมื่ออยู่ในที่ใดๆก็ไม่ปลอดภัย การที่ยกตัวอย่างเรื่องนี้ มาแสดงให้ฟังก็เพื่อจะบอกว่า สิ่งที่เป็นอุดมมงคลแก่เราปลอดภัย การฝากเงินไว้ในธนาคาร แล้วมีความปลอดภัย หลายคนคงนึกภาพออกแต่การฝากตัวเรานี้ไว้ในที่ปลอดภัยนี้ หลายคนยังนึกภาพไม่ออกว่า จะไปฝากตัวเราแต่ละคนนี้ รวมตัวกันไว้ตรงไหน จึงจะปลอดภัย ตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำนอกจากนี้บางคนอาจจะนึกไปไกลถึง เรือนจำสมมติว่า คนที่เข้าไปหรือว่าถ้วนสมบูรณ์แล้ว จึงขอยุติพระสัทธรรมมาเทศนาเพียงเท่านี้ ในที่สุดแห่งพระสัทธรรมมาเทศนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะ พละ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุข มีพละกำลังที่แข็งแรง และสมบูรณ์ด้วยลาภ ยศสรรเสริญ สุขตลอดไป ด้วยกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ การแสดงพระสัทธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลา จงขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มี ด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ ครับจาก ผู้ชายที่เป็นก็ได้แบบ แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงไหนที่นะที่ ยกออกเลยยกออกเลย ตรงไหน ตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปนั่งตรงนี้ เอามาตรงนี้เลยครับ ครับ ก็ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญทุก
มหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทิตังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจัง วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง